เอฟ ซี เอ้ยลืมแม่บัวแล้วบ่น้อ
<laughs> โอ้ห่างหายกันโดนพี่น้องจำเสียงแม่บัวได้บ่เออ
ได้บ่จำได้บ่
อ่าจำได้บ่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะได้ยินข่าวว่าหมันพี่น้องอ่าสนุกเอาเงินให้ก็เอาอึ้งแล้วว่าสั่นพี่น้อง
<laughs>
เอออ๋อปูขึ้นมาให้แล้วมันบ่แม่ปูกลับมาให้อีกแล้วมันบ่
แม่นปู่เพิ่นขึ้นมาเพิ่นให้สองงวดแล้ว
โอ้ให้สองงวดแล้ว
จ้า
โอ้เอาพี่น้องเนาะใครที่ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ครับผมเนาะอ่าผู้ใดจับแม่บัวปูดำได้บ่พี่น้องเนาะตะกี้เพิ่นเคยให้เขาเต็มๆแต่สมัยอ่าเข้าพรรษาออกพรรษาอ่าแต่ว่าปีนี้กลับขึ้นมาแล้วพี่น้องปีนี้กลับขึ้นมาแล้วเนาะเข้าสองงวดซ้อนมันบ่แม่
จ้าแม่นงวดก่อนพุ่นเพิ่นก็งวดงวดก่อนพุ่นเพิ่นก็ให้แปดแปดมางวดเพิ่นหันเพิ่นก็ให้ศูนย์เก้า
เพิ่นมา อ่าแปดแปดนี่
ถ้าเบิ่งเออถ้าเบิ่งงวดนี้จักสิเข้าหรือบ่เข้าก็ลองเบิ่ง
อ่าแปดแปดนี่เพิ่นให้เลยตรงเลยเพิ่นบ่แม่แปดแปดนี่
ไอ้โต แม่นให้ตรงๆเลยเพิ่นให้สามตัวพุ่นน่ะแต่ว่าหั้นบ่เอาใส่ซื่อๆเอาแต่สองตัว
โอ้ให้ฮอดสามตัวเลยตี
แม่น
อ่า
มางวดนี้มางวดนี้ก็จักสิตีว่าจังไดมันน่ะมืดตื้อไปเบิดมันก็มันก็เป็นตาอยากหัวเนาะความฝันลามกเนาะ
ว้ายฝันล่ามกพะนะ
อืม
เอาฝันล่ามกตัวได้เงินได้โชคแหม่เพิ่นว่าแหม่
อาจังว่านี่ล่ะผู้ใดก็เว้าผู้ใดก็ว่าคันฝันจังซี่นี่เลขเข้าเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่าอืมครับถ้าฝันแบบนี้เรียกเข้าวะเตีย
อืมไปอันเว้าสู่ผู้เฒ่าฟัง
อ่า อ่า
อ่าเว้าอันคนฝันแม่นล่ะไปไปอันน้องสาวนั่นล่ะไปเว้าสู่ผู้เฒ่าฟัง
อ่า
ผู้เฒ่าก็เลยตีความฝันให้ล่ะก็ว่าคันฝันจังซี่น่ะมันต้องมีเลขนี่เลขนี่เพิ่นว่าจังซี่
เออคันฝันแบบนี้
แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าคันฝันจังซี่นี่มันสิมีโชคมีหมานเด้อนี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ไปแก้ความฝันให้อันผู้เฒ่าผู้เพิ่นอ่าแม่นแม่นตีเลขแม่นแม่น
แม่น
อืม
แต่ก็สิแง้มความฝันให้ฟังหน่อยๆนึงก็คือ
อ่า
อันอันฝันลามกนั่นล่ะผู้ชายสี่คนลุมผู้หญิงผู้เดียวนั่นล่ะ
โอ้ลุ่มส้ม
เออ
<laughs> เอาเป็นความฝันนะพี่น้อง
เออ บ่บ่แม่นเนี่ยอันนี้คนละเทียได้เอาพร้อมกันเลยพร้อมกันทั้งสี่คนเลยผู้ชายสี่คนผู้หญิงผู้หนึ่ง
ว้าย เอาเอาผู้ชายมีสี่คนผู้หญิงผู้ผู้หญิงผู้เดียว
แม่น แม่น
เอา ว่ามันสี่คู่บ่แม่นติ
บ่บ่แม่นสี่คู่ผู้หญิงผู้เดียวผู้ชายสี่คนลุ่มเลย
โอ้
อันนั้นกับอันนั้นพร้อมกันว่าซั่นว่า
อ่า
อืม
ห่วย มันจะเฮ็ดแบบใดล่ะหือแม่
จักแล้วแนวความฝันเนาะมันก็เป็นไปคือการ์ตูนนี่แหละ
เออ มัน
เออ
อ่าความฝันบ่รู้ว่ามันเป็นแบบใดเลยติ
แม่น
แต่ว่าในความรู้สึกคิดว่าเขาเจ้าเป็นจังซั่น
เขาเจ้าเป็นจังซั่นในความรู้สึกฝันว่าอันบัดยามอันนั้นกับอันนั้นพร้อมกันว่าซั่น
อืม โอ้
เออผู้ชายสี่คนบัดที่นี่นั่น บัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่า อันอันผู้ชายสี่คนนี่
น่ะ
อันบ่ห้ากับหกเพิ่นว่าจั่งซี้
เอ้าสี่คน
ดาว เออเพิ่นก็เลยตีตีให้ตีมาก็คือสี่สี่ สี่ห้าสี่หกแล้วก็กันสี่หนึ่ง
อ่ะ ผู้ชายสี่คน
อืม
ผู้หญิงผู้หนึ่ง
แอน
อืม
แต่ว่าสี่หนึ่งนี่ต้องมาแท้ผู้ใดต้องตีสี่หนึ่งนั่นแหละ
อ่ะเอาง่ายๆนี่ติ
แม่น
หา
บัดที่นี่อั่น บัดที่นี่ ขึ้นรุ่นมาขึ้นรุ่นมา บัดนี้ปู่มาเข้าฝัน
ครับ
ปู่มาเข้าฝัน เพิ่นบอกว่าอั่นเฮ้ยคนนั้นกันนั่นกันสี่สันตัวเพิ่นวาจั่งซี้เพิ่นเลยบอกสี่ตัวเดียว
โอ้สี่ตัวเดียว
อืม
โอ้คือติดสี่
สี่สันตัวว่าซั่นสี่แหละเพิ่นก็ยกกำปั้นขึ้น
โอ้
แต่ว่าหั่นก็ตีใส่หนึ่งนั่นล่ะ
เอามาเป็นศูนย์มาแม่ ยก
บ่นะศูนย์คือสิบ่บ่คือว่ะ
ติ
เพราะว่าเพิ่นยกแขนขึ้นแหมยกแขนขึ้นทั้งฟ้าเพิ่นแหมเพิ่นบ่ได้นี่
ว่ายมัน
บ่แม่น
สี่ตี สี่แล้วก็กำกำปั้นยกแขนขึ้น
เออ
ว่าย
กำกงปั้นยกแขนขึ้นทั้งฟ้า
อืม
บาดที่นี่น้องสาวก็เลยว่าสี่หนึ่งแม่นบ่ปู่เพิ่นว่า เฮ้ยจะมันปึกเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ เอาที่ว่าจังซั่นเนอกบาดนี่
เออนั่นละเฮ้ยจะมันปึกเพิ่นว่าจั่งซี้นั่นละ เฮ้ยจะมันปึกเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ นั่นละแม่นแล้วสิว่าตัวตี
จังว่า กะ อันแม่บัวก็ไปเอาลอตเตอรี่มาสามใบเลยได้ในสี่หนึ่งเนี่ย
อ่ะ โอ้เมามาแล้ว
ถ้ามันถ้ามันออกซุ่มนี่แม่บัวก็สิฟ้อนอ้อมเฮียนอีกคือเก่าเด้อบ่ลืมเด้อฟ้อนอ้อมเฮียนอีกคือเก่า
โอ้ อ่ะ เอาผู้ชายสี่ผู้ผู้ชายสี่คนผู้หญิงผู้หนึ่ง
แม่น
อ่าเอาพี่น้องเพิ่นฝันเด้อพี่น้องอาจจะลามกแน่เนาะ
เออ
ก็เว้าความฝันสู่ฟัง
อันฝันลามกแน่ก็ขอโทษขออภัยกันเว้าบ่ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า ผู้ชายสี่คนลุ่มผู้หญิงผู้เดียว
เพิ่นน่ะ เออเพิ่นน่ะฝันมาจังซี่ก็เว้าสู่ฟัง
อ่า บ่แม่นเลี้ยงคิวเอาที่ที่เอาพร้อมกันพร้อมบัดติ
แม่นเอาพร้อมกันพร้อม
อืม ทำไมแปลเป็นยังไงพี่น้องแปลเป็นยังไงกับแปลเอาเด้ออ่าแต่ว่าแม่บัวให้มาคือมีตัวไหนบ้างแม่
อ่ะมีสี่สี่สี่ห้าสี่หกแล้วก็สี่หนึ่ง
สี่สี่สี่ห้าสี่หกแล้วก็สี่หนึ่ง
อันงวดก้อนนั่นเพิ่นฝันว่าได้ใส่แหวน
อ่ะ
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่นิ้วเด้อ่านเอาไปใส่อันนั้น
เอา
เอาไปใส่อันนั้นของผู้ชายเอาแหวนไปซุกใส่อันนั้นของผู้ชาย
อันก็อันนั้นก็ล่ามกคือกัน
อันนั้นก็ลามกคือกันเพิ่นก็ตีห้าศูนย์
อ่ะ
เอาเพิ่นก็ตีสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์บัดนี้ก็กันศูนย์เก้าบัดที่นี่มันก็เข้าศูนย์เก้า
โอ้ห่วยฝันมันเป็นฝันแต่จะสั่นหน่อยเหรอ
เอามาวันนี้ฝันแต่ลามกก็ยังว่ามา
เดี๋ยว อ่ะ
มากลับมารอบนี่ฝันแต่ลามก
อืมเอาจะได้เงินก็สิเป็นจังซี่ล่ะแม่
แม่น
อ่ะแม่มีตัวมักส่วนตัวคักๆบ่
แม่มักคักๆนี่มักสี่ห้ากับสี่หนึ่ง
อ่าสี่ห้าสี่หนึ่งเลยพี่น้องเด้อว่าผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายเนาะกันน้ำสี่น้ำห้า
อ่า
อ่าเออ
อันอีความฝันอันอันอันนึงน่ะนะเว้าบ่สุดเว้าเว้าให้มันสุดซะเนาะอาสิว่าเว้าอันนี้เถอะ
ครับ อ่าอ่า
อันแนมไปสินหลุดอันนั้นฆ่ากันเจเดอยู่นั่นล่ะเพิ่นว่า
โอ้อ่า
เออคันมันบ่สุภาพก็ตัดออก
อืมบ่บ่ไปหยังแม่ก็คือ
<laughs>
บ่ไปหยังดอกอืมความฝัน
ก็ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าป๊าดอีนางคือฝันน่ะนี่คักแท้คันฝันจังซี่มีตั้งแต่มีโชคมีลาภได้ล่ะลูกเพิ่นว่าจังซี่
อ่าอืมคันแม่น
ทางผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอกว่า
เป็นสามตัวก็สิบ่หาสี่หนึ่งบ่แม่หรือว่าจังได
จังว่านี่แหล้วหกสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งนี่แหละ
อ่า
อืม
หกสี่หนึ่งอ่าเอาสามตัวพี่น้องกันไว้เนาะหกสี่หนึ่ง
อืมเอากันหกสี่หนึ่งนั่นล่ะกันไว้ค่าอันนั้นอันงวดก้อนนั่นฝันว่าได้ใส่แหวนอันนั้นมันกะเลขหกกะตีเป็นเลขเก้าเนาะมันกะกันอยู่แล้วกันศูนย์เก้าว่าซั่นมันละเลยออกืเก้าไปใส่แหวนใส่อันนั้นวันนี้แหม
อ่า อ ม ครับผม
บัดมางวดนี้กะยังวนอยู่แต่หมองนั้นคือเก่ามันก็สิบ่เก้ามาบ่คันบ่เก้ากะหกละเด้อว่ะ
อ่า อืมอืม อ่ากลับหัวเอาเนาะแม่เนาะ
เออ
หกสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเอากลับไว้พี่น้องเด้อตัดเอา
เออ
อืม โอ้แต่ว่าแม่ไปเหมาลอตเตอรี่ไว้แล้วสี่หนึ่งมันบ่แม่
แม่น
อืม พี่น้องพิจารณาเอาได้ยินความฝันเนาะพี่น้องเนาะอาจจะนั่นเนี่ย
พิจารณาเอาพิจารณาเอา
อ่า อ่า เพราะว่าเพิ่นฝันจังซั่นแหละ อ่า มีเที่ยนี่เที่ยเดียวเป็นบ่แม่ฝันเที่ยเดียวแล้วเลยเป็นบ่
ฝันเที่ยเดียวแล้วเลย
น่า ถ้าเอาพร้อมกันนี่นะติ
แม่นเอาพร้อมกันนี่เลขสิบ่เบิ้ลซะบ่มหาเฮง
จังว่า
มันสิบ่เบิ้ลสี่สี่ซะบ่หรือจังใด
อืมสี่สี่ห้าโอ้อืมจังไดพี่น้องสี่
แต่ว่าเคยฝันเด้คันฝันว่าเห็นเอิ่นฝันฝันว่าคนอันนั้นกันมีแต่ออกสี่สี่นั่นแหล้ว
โอ้
แต่ว่าหันเฒ่ามานี่หันจักสิเป็นจังใดแล้วมันก็
อืม
ตีไปแต่ว่าเฮาก็ตีสี่สี่อยู่เนาะ
ครับซีซีก็มีอยู่ เอาพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเด้อเนาะใครที่ตามเนาะหรือว่ารอคอยแม่บัวครับผมเนาะนี่แหละ
เออ
ฝันล่าสุดก็คือเป็นประมาณนี้ครับ อ่า
อืม
ผู้ใดฝันแม่นผู้ใดตีแม่นแม่นก็ อ่า ตีเอาพี่น้องเนาะ
จ้า
อืม
ใครสิโทรมาเล่นแม่น้ำแม่บัวก็โทรมาเด้อเบอร์เก่านั่นล่ะ
อ่า ครับผม เอฟ ซี ที่ติดตามแม่บัวก็โทรถามไทยก็ได้เพิ่นว่า อ่า
จ้า
เนาะ เอาขอบคุณหลายๆคุณแม่
จ้าจ้าขอให้โชคให้มันเบิดสุผู้สุคนเด้อลูกเอ้ยหวัดดีจ้า
อ่า เอา ครับผมสวัสดีครับ อ่าพี่น้องเนาะความฝันเนาะอาจจะร่ามกแน่จักหน่อยแต่ว่ากะก็ฝันก็คือฝันนั่นแหละ มักกะจัดขัดกะพันเนาะ อ่า ทางซ้ายแคปหน้าจอครับผมสำหรับแนวทางแม่บัว เนาะ อ่า มีเบิ่นบ่พี่น้อง อ่าผู้ชายสี่คนลุ่มผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะคือ อันนี้คือความฝันครับ เนาะ อ่าพี่น้องไปจินตนาการเอาเนาะแล้วก็มาแปลเอาพี่น้องแต่ว่าคุณแม่บัวเพิ่นให้มาแบบนี้บ่รู้ว่าจะอ่า ถูกใจบ่ เนาะเอาตามนั้นครับผมเนาะขอให้โชคให้มานำกันครับผมสำหรับแนวทางแม่บัวครับผม